บทปฏิบัติการเรื่องอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมี ตอนที่ 1 อัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมี นำลวดแมกนีเซียมความยาวประมาณ 10 เซนติเมตรมาขัดโดยใช้กระดาษทราย จากนั้นนำไปขดเป็นวงๆ โดยใช้ปากกาช่วย เสียบลวดแมกนีเซียมลงบนจุกปิดหลอดทดลอง เทสารละลายกรดไฮโดรคลอริกความเข้มข้น 0.2 โมลาร์ เทลงในหลอดทดลองที่มีขีดวัดปริมาตร เสียบลวดแมกนีเซียมลงไป คว่ำลงในบีกเกอร์ที่มีน้ำกลั่นบรรจุอยู่ ลวดแมกนีเซียมจะทำปฏิกิริยากับกรดไฮโดรคลอริกเกิดเป็นแก๊สไฮโดรเจน เริ่มจับเวลาที่ขีดศูนย์ จับเวลาและบันทึกเวลาการเกิดแก๊สไฮโดรเจนทุกๆ 1 ลูกบาศก์เซนติเมตร บันทึกเวลาลงในตารางบันทึกผลการทดลอง ตอนที่ 2 พื้นที่ผิวของสารกับอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมี นำลวดแมกนีเซียมที่มีความยาวประมาณ 10 เซนติเมตร โดยให้เท่ากับการทดลองตอนที่ 1 ขัดลวดแมกนีเซียมโดยใช้กระดาษทราย พับให้มีขนาดเล็กๆ เทสารละลายกรดไฮโดรคลอริก 0.2 โมลาร์ ลงในหลอดทดลองที่มีขีดวัดปริมาตร โลหะแมกนีเซียมจะทำปฏิกิริยากับกรดไฮโดรคลอริก เริ่มจับเวลาที่ขีดศูนย์ บันทึกเวลาการเกิดแก๊สไฮโดรเจนที่ 5 ลูกบาศก์เซนติเมตร บันทึกผลการทดลองของการทดลองตอนที่ 1 และตอนที่ 2 ตอนที่ 3 ความเข้มข้นของสารกับอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมี นำหลอดทดลองขนาดใหญ่มาทำเครื่องหมายกากบาท หลอดที่ 1 ใส่กรดไฮโดรคลอริก 2 โมลาร์ ปริมาตร 10 ลูกบาศก์เซนติเมตร เตรียมจับเวลา จับเวลาเมื่อเทสารละลายโซเดียมไทโอซัลเฟต 0.3 โมลาร์ 10 ลูกบาศก์เซนติเมตร บันทึกเวลาเมื่อมองไม่เห็นเครื่องหมายกากบาท หลอดที่ 2 ใส่สารละลายกรดไฮโดรคลอริก 2 โมลาร์ 10 ลูกบาศก์เซนติเมตร ผสมกับน้ำกลั่น 4 ลูกบาศก์เซนติเมตร เตรียมจับเวลา จับเวลาเมื่อเทสารละลายโซเดียมไทโอซัลเฟต 0.3 โมลาร์ 6 ลูกบาศก์เซนติเมตร ลงไปในหลอดทดลอง หลอดที่ 3 ใส่กรดไฮโดรคลอริก 10 ลูกบาศก์เซนติเมตร น้ำ 8 ลูกบาศก์เซนติเมตร และจับเวลาเมื่อใส่โซเดียมไทโอซัลเฟต 2 ลูกบาศก์เซนติเมตร บันทึกเวลาของหลอดที่ 1 2 และ 3 ลงในตารางบันทึกผลการทดลอง ตอนที่ 4 อุณหภูมิกับอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมี เตรียมสารละลายกรดออกซาลิกความเข้มข้น 0.5 โมลาร์ 2 ลูกบาศก์เซนติเมตร ผสมกับกรดซัลฟิวริกความเข้มข้น 1 โมลาร์ 1 ลูกบาศก์เซนติเมตร และโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนต 0.005 โมลาร์ 2 ลูกบาศก์เซนติเมตร ใช้เทอร์โมมิเตอร์อ่านอุณหภูมิห้อง เทกรดออกซาลิก 2 ลูกบาศก์เซนติเมตร ผสมกับกรดซัลฟิวริก 1 ลูกบาศก์เซนติเมตร เตรียมจับเวลา จับเวลาเมื่อเทโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนต 2 ลูกบาศก์เซนติเมตรลงไปในหลอดทดลอง เตรียมสารละลายกรดออกซาลิก และกรดซัลฟิวริกผสมกันในหลอดทดลอง จำนวน 2 หลอด นำหลอดทดลองไปจุ่มลงในน้ำร้อน 60 องศาเซลเซียส และน้ำเย็น 15 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 15 นาที เมื่อครบเวลาแล้ว ให้เทสารละลายโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนต จับเวลา และจะบันทึกเวลาเมื่อสารละลายเปลี่ยนเป็นสารละลายสีเหลืองใส นำสารละลายที่แช่ในน้ำอุ่น 60 องศา ทำปฏิกิริยากับโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนต จับเวลาเมื่อสารละลายเปลี่ยนเป็นสารละลายสีเหลืองใส บันทึกเวลา บันทึกผลการทดลองเวลาที่ใช้เขย่าจนสารละลายเปลี่ยนเป็นสารละลายสีเหลืองใส ตอนที่ 5 ผลของสารบางชนิดต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมี ตอนที่ 5.1 ผลของสารละลายแมงกานีสซัลเฟตต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตกับกรดออกซาลิก เตรียมสารละลายเช่นเดียวกันกับการทดลองตอนที่ 4 โดยผสมกรดออกซาลิกและกรดซัลฟิวริก จากนั้นเทโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตลงไป หยดแมงกานีสซัลเฟตจำนวน 5 หยด จับเวลา บันทึกเวลา เมื่อสารละลายเปลี่ยนเป็นสารละลายสีเหลืองใส เปรียบเทียบเวลาที่ใช้ในการทดลองตอนที่ 5.1 และการทดลองที่ 4 หลอดที่ 2 ที่อุณหภูมิห้อง ตอนที่ 5.2 ผลของโซเดียมฟลูออไรด์ต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาระหว่างแคลเซียมคาร์บอเนตกับกรดอะซิติก ตักผงแคลเซียมคาร์บอเนตจำนวน 1 ช้อนลงในหลอดทดลอง ให้เป็นหลอดทดลองที่ 1 หลอดทดลองที่ 2 ตักผงแคลเซียมคาร์บอเนต 1 ช้อน ผสมกับผงโซเดียมฟลูออไรด์ 1 ช้อน นำหลอดทดลองที่ 1 กับหลอดทดลองที่ 2 ไปทำปฏิกิริยากับสารละลายกรดอะซิติก เปรียบเทียบฟองแก๊สที่เกิดขึ้น บันทึกผลลงในตารางบันทึกผลการทดลอง จบปฏิบัติการ